วิรชัย ชาแนลนะครับ ไม่รู้ว่าเขารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงองค์ปู่เพราะอะไรนะครับ ลองตามไปดูนะครับ
ถ่ายให้ลุงหน่อยถ่ายให้ลุงหน่อย
คือว่ารถเขาไม่เอา
ลุงต้อง
ถ่ายรถอ๋ออยากถ่ายรถคู่กับปู่ปาริจิตเฉย
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
ไม่ผิดครับเขาไม่รู้ครับเขาไม่ผิด
ครับครับ
ไม่รู้เนาะ
ลุงเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ต้องการจะถ่ายรูปคู่กับพ่อปู่ปาริจิตนะครับผม
อ๋อนักท่องเที่ยวนี่ครับ
ครับผม
เขาเดินทางมาจากไหนพี่
มาจากไหนไม่ทราบนะเมื่อกี้ฟังไม่ทัน แต่รู้ว่าอ้าวอุบล
ทะเบียนอะไรครับ09ป่ะครับดูทะเบียน
ทะเบียนลุงทะเบียนอะไรเนี่ย
ทะเบียนอะไรครับเนี่ย
09โอ้
ที่กำลังถามนี่แหละ
เดี๋ยวเอาสักใบหนึ่งครับ
ว่าลุงให้ถ่ายเอารถไปจอดให้ถ่าย
809เอาสักใบหนึ่งเนาะ809สักใบหนึ่ง
มาจากอุบลเนาะ
มั่นใจไหม
ยโสไม่แน่ใจไม่แน่ใจพี่แต่เอา
คิดว่าจะมั่นใจคิดว่าจะมั่นใจ
นี่เจ้าของครับ
โอ้ยอาชีด้วย
โอ้อาชีด้วย
จับแต่ที่อำเภอคำเขื่อนแก้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้จับคือมันเสื้อแดงเยอะทหารเขาไปจับพวกไอ้พวกมวลชนนะ
เอาถอยเลยถอยเลยถอย
มันเลยไม่ได้จับแต่ในอดีตผมจับ
เสียไม่เอาการเมือง
เนี่ยมันตกใจถอยเลย
เอาเรื่องอื่นนะครับเอาเรื่องอื่นครับ
โปลิส
อ๋อตำรวจ
อยากพูดแบบผมอยากคุยด้วย
งานเข้าแล้ว ถามถูกตุนเลย
ชอบครับผมชอบไปแบบนี้ผมชอบ
ชอบ
ผมชอบแบบฝรั่งผมไปมาทั่วประเทศไทยแล้ว
ไปทั่วโลกบ่จ้า
แต่ว่าในภาคอีสานนะแต่ไปมอเตอร์ไซค์แต่ก็ไปเครื่องบินบ้างไปเที่ยวท่องเที่ยวไปเกาะนั้นเกาะนี้ก็ไปมาบ่อยชอบ
นั่นไงพ่อนี่ก็ตำรวจเหมือนกันพ่อพูด
ไหน
งวดนี้ได้แล้วครับ
อดีตตำรวจเหมือนกัน
ให้ตำรวจคุยกับตำรวจพ่อฟื้นมาบอกงวดนี้ได้แล้วครับ
ผม retire แล้ว retire คือเกษียณ
อันนี้ก็เกษียณเหมือนกันครับ
แต่ผมเป็นอะไร police captain ใช่ไหมแล้วตำรวจเอกเหรอ
หมวดครับผู้หมวด
ตำรวจโทครับ
Police lieutenant และตำรวจโท police major พันตำรวจตรี
โอ้เคารพหน่อยครับทำความเคารพหน่อยครับ พันตำรวจนะครับเนี่ย
พันตำรวจ
นักข่าวและ journalist ผู้สื่อข่าว reporter newsman reporter สื่อมวลชน mass media
เสียงใช่ครับ เสียงตัวพีเอส
พ่อพื้นต้องเป็นรุ่นน้องแล้วน่ะใครเป็นรุ่นพี่
โอ้แน่นมากครับแน่นมาก
ประมาณ
ปีเดียวกันปีเดียวกัน18ปีเดียวกัน
เป็นนักเรียนนายร้อยป่ะครับ
อ๋อ sorry
มาจากประทวน
ตำรวจธรรมดาเนี่ยครับอันนี้ companion แปลว่าอะไรฮะ companion คือเพื่อนร่วมเดินทางมอเตอร์ไซค์ companion
ภาษาอังกฤษเป๊ะเลยครับ
เพื่อนร่วมเดินทาง
ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับ
นักเดินทางชอบท่องเที่ยวครับอายุ 68 แล้วนะครับ
ขี่ไปแล้วผมขี่มาระยะทางเป็นพันกิโลขี่มาแล้วเป็น
พันกิโล
โอ้โห
นักท่องเที่ยวนะครับ
ไปหนองคายไป
อายุเท่าไหร่พี่ 68 68 นะครับ แกชอบการท่องเที่ยว
สุดยอดเลย
แล้วจะไปไหนต่อครับ
ผมก็จะไปเต่างอยเต่างอยก็ไป
อ๋อ พี่ก็จะไปเตางอยต่อ
เต่างอย
แวะมาถ่ายรูปองค์ปู่
ชาวบ้านลูกชาวบ้านเป็นเกษียณบ้านเขาหลังนี้เหรอ
ไปหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านไปขี่กันนะครับขี่ไปเลยครับขี่เลย
หน้าบ้านเลย
ขี่เลยครับขี่เลยครับขี่เลย
ดังนี่นะลุงตอนนี้ลุงดังเลยนะครับตอนนี้ทุกช่องนะครับลุงอยู่
ทั่วโลกเลยครับลุง
เนี่ย
จอดใกล้
เจอใกล้เลยเจอใกล้เลย
ๆสวย
นี่ปีเตอร์นะพ่อ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ชื่ออินชื่ออิน
เอาให้ไปด้าน
ได้ครับได้ครับ
เอาไปเอากล้องมาถ่ายหน่อย
โอ้โหโทรศัพท์หรูมากครับของบริษัทใหญ่เลยใช่หรือใครจะปฏิเสธพ่อมาอยู่ตรงนี้ครับพ่อตรงจำแฮนได้พ่อ
ต้องไปเป็นมะเขือเทศ
ยกโป้งเลยครับ
ได้ก่อน
Photo
หลังใส่พระบาทเนี่ยนะ
อื ม
พ่อลองเช็คดูว่ามันติดไหมถ้าไม่ติดถ่ายใหม่นะพ่อเพราะว่าโทรศัพท์พ่อหรูผมใช้ยังลำบากมากเมนูเยอะ
เคยนี้ใช้ยูทูบเบอร์ได้ไหม
เมนูเยอะ
ไม่ได้ออกครับไม่ได้ออก
กดติดตามนะครับมานาสตอรี่ครับกดติดตามนะครับ
โอ้ได้ทีเลย
เทคโนโลยีด้วยนะ
ว่า
จะได้รู้ว่าลุงมายังไงภาพชัดเจนแค่ไหน
มาก่อนตอนนี้ก็ได้ไปแล้วนะครับ 8 ปีครับก็ได้เดินทางมาจากบนนะครับทุกท่าน
ให้เห็นในที่บ้านให้เห็นที่บ้านให้เห็นที่บ้าน
บ้านเลขที่ด้วย
ที่ไหนที่จุดไหน
ชี้หน่อยชี้หน่อย
ทำแผนครับทำแผนประกอบการ
พี่อ๋อยแล้ว
โอ้ชี้แบบ
ทำแผน
ทำแผนทำแผน
คือมีแผน for the confession
โอ้
ก่อนคำสารภาพ
เออ
ทำแผน
เป๊ะมากครับ
To make a plan for the confession
หมอหนุ่มถึงกับงงเลยครับ
หมอหนุ่ม
งงดีครับ
หมอหนุ่มไปหลายประเทศแล้วงงเลยครับ
มีบัตรประชาชนผม
อย่าไปถ่ายของเขาอย่าไปถ่ายของเขาอย่าไปถ่าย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 ที่มาก
ตอนที่ดาบตำรวจ
อย่าไปถ่ายที่มากครับ
Senior Sergeant Major
ตอนรับราชการ
ครับท่าน
เกษียณอยู่ที่ไหนครับ
ท่านจาในภาษาต่างประเทศว่ายังไงจา เป็นจ่าเนี่ยภาษาต่างประเทศอะไรยังไง
ผมไม่
ไม่ใช่จ่าอันนี้ร้อยโท
อ๋อ
ร้อยตำรวจโท
Police lieutenant ร้อยโท
ครับ
แสดงได้53 ปีเนาะครับครับผมก็ได้อยู่ไม่พกแบบนั้นก็เอาธรรมดาเป็นดาบ
แน่
Police
เป็นตำรวจนะเป็นตำรวจยศ
ครับ สรุปแล้วเป็นตำรวจนะครับ มาท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวโดยรถคู่ใจ
ไม่มีอะไรครับ
เดินทางมาแล้วไม่ต่ำกว่า1,000 กิโลนะครับ
พอดีแวะผ่านมาบ้านลุงพลมาถ่ายรูปกับหลวงพ่อกับองค์ปู่นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ